พังราบรังหัวโจกม็อบเขมร คิวถัดไปไถดะยกหมู่บ้าน ยึดมาแจกคืนคนไทยให้หมดเกลี้ยง ไม่หน่อมแน้มอย่างที่ปรามาสกันไว้ เมื่อพลโทวรยศ เหลืองสุวรรณ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามความคืบหน้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อเร่งคืนพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชน สำหรับจุดที่มีการกั้นพื้นที่เพื่อเก็บกู้อยู่บริเวณพื้นที่ หกสิบ ไร่ หรือที่รู้จักกันในนามบ้านกำนันลี บริเวณมีฐานทหารกัมพูชา ซึ่งขณะนี้มีการสู้รบฝ่ายความมั่นคงได้เข้าเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ของนางคำพิน หอมวิไล ชาวบ้านหนองจาน รวมกว่า สามสิบ ไร่ ส่วนพื้นที่อีก หกสิบสี่ ไร่ ที่มีชาวกัมพูชารุกล้ำจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน หลังแนวสแลนดำกั้นเป็นแผนดำเนินการทวงคืนที่ต่อไป จากนั้นแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมด้วยผู้ว่าจังหวัดสระแก้ว เดินทางต่อไปบ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อร่วมส่งมอบพื้นที่ให้กับชาวบ้านเบ็ดเสร็จเกือบ สี่สิบ ไร่ ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วที่ได้รับคืนพื้นที่ต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ทหารใช้เวลาไม่นานก็สามารถทวงคืนแผ่นดินไทยกลับมาได้ ยืนยันว่าจะรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ตราบชั่วลูกชั่วหลานเช่นเดียวกับเจ้าของที่ดินที่กำนันลีปลูกบ้านหลังใหญ่ในพื้นที่บ้านหนองจาน รู้สึกดีใจที่ทหารนำพื้นที่คืนกลับมาแม้ตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าไปดูที่ดินของตนเองได้ เพราะต้องรอให้ทหารเคลียร์พื้นที่และเก็บกู้วัตถุระเบิดให้เรียบร้อยก่อน แต่คาดว่าน่าจะเข้าไปได้ประมาณช่วงต้นปีหน้า ตนเองอยากร้องเรียนไปยังสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ให้ร่วมจัดการเขมรโชว์ผลงานดีขนาดนี้ถึงว่าทันทีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่งเต็มก้น ออกมาชื่นชมกองทัพยังคงปฏิบัติภารกิจได้ดีและได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ดังนั้นการเมืองควรจะให้การสนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพ แต่ปัญหาชายแดนหรือปัญหาความมั่นคงจะแก้โดยกองทัพไม่ได้ คือจะต้องแก้ควบคู่ไปกับทางการทูต นโยบายการต่างประเทศและการสร้างความเข้าใจที่ดี แต่สิ่งที่กังวลคือทิศทางของรัฐบาลขณะนี้ขาดความชัดเจน เนื่องจากเอาเรื่องข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ไปผูกกับการจัดทำประชามติ ส่วนกรณีที่รัฐบาลพิจารณาแนวทางจัดทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน มองเป็นสองประเด็นคือ ประการแรกคือข้อตกลงเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในการทำความเข้าใจในเชิงประเด็นกับประชาชน ประเด็นที่สองการให้ข้อมูลต่อประชาชนเพื่อตัดสินใจแต่กัมพูชาจะรู้ข้อมูลพร้อมกับไทย ซึ่งจะเป็นปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามถ้ารัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องทำให้ชัดเจนคือ ถ้าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ โดยการตัดสินใจของประชาชน ทางเลือกคืออะไร และยุทธศาสตร์ในกรณีที่ไม่มี เอ็ม โอ ยู คืออะไร แต่ที่ผ่านมายังไม่ได้ยินจากรัฐบาลให้ทางเลือกนี้ จะให้ความเป็นธรรมกับสังคมประชาชนว่าถ้าจะทำประชามติ ไม่เพียงแต่ว่ามีการยกเลิก แต่ถ้ายกเลิกแล้วจะเดินไปในแบบไหนอย่างไร ประชาชนจะตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นว่าควรจะเดินไปในรูปแบบใด หรือจะใช้ข้อตกลงเลย เช็คท่าทีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีทำหูทวนลมไม่รู้ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพลิกลิ้นกลับลำเอาดื้อๆไม่เคยลงนามสันติภาพและเจรจาหยุดยิง ขณะเดียวกันรัฐบาลแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จึงบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดการกับผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่หลากหลายและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะการฟอกเงินโดยการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนในวงกว้าง รวมทั้งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ รัฐบาลส่งสัญญาณชัดเจนว่าเดินเกมรุกอย่างเป็นระบบ และต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมเพื่อไม่ให้ประชาชนถูกหลอกหรือตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป ไม่ใช่แค่สร้างภาพหรือออกคำสั่งลอยๆ แล้วก็เงียบหายไปเหมือนที่ผ่านมา เพราะคณะกรรมการชุดนี้ต้องติดตามและประเมินผลการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรายงานท่านนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีรับทราบอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน ขอให้เวลารัฐบาลที่เพิ่งทำงานได้แค่สองสัปดาห์ให้เวลาได้โชว์ฟอร์ม เหมือนลากคอฝ่ายกัมพูชาไปตบประจานกลางสี่แยกให้เห็นว่าธาตุแท้แล้วเป็นแหล่งอาชญากรรมออนไลน์ของโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศูนย์การประชุมนานาชาติเจนีวา นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นายรังสิมันต์ โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้แทนรัฐสภา นำเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนโดยมีร่างข้อมติเรื่อง ประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมไซเบอร์อีกครั้ง โดยย้ำเตือนถึงความสำคัญของปัญหา ผลกระทบต่อทั่วโลกที่ต้องจำกัดการ เพราะการหลอกลวงทางไซเบอร์ได้พัฒนาเป็นภัยคุกคามข้ามชาติที่สำคัญ ซึ่งเป็นเชื้อให้เกิดอาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆ เช่น การค้ามนุษย์ แรงงานบังคับ และการละเมิดสิทธิมนุษยชน พร้อมเรียกร้องให้สมาชิกอาเซียนและประเทศบวกสามได้แก่ จีน ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย สนับสนุนร่างข้อมติของไทยในการนำเสนอเป็นประเด็นเร่งด่วนในการอภิปรายทั่วไปของสหภาพรัฐสภา ซึ่งภายหลังจบการนำเสนอของนายรังสิมันต์ โรม ปรากฏว่าผู้แทนสมาชิกชาติส่วนใหญ่ในห้องประชุมปรบมือสนับสนุนด้วยเสียงกึกก้อง เนื่องจากที่ประชุมได้พิจารณาและเห็นพ้องต้องกันว่าประเด็นดังกล่าวมีความสำคัญและนำเสนอต่อที่ประชุมสมัชชา เพื่อให้ลงคะแนนรับรองร่างข้อมติดังกล่าวเป็นระเบียบวาระเร่งด่วนต่อไป นอกจากนี้คณะผู้แทนของไทยยังได้นำดำเนินการหาเสียงสนับสนุนจากคณะผู้แทนประเทศต่างๆ จากกลุ่มประเทศเอเชียและแปซิฟิก อย่างไรก็ตาม หลังจากข้อเสนอของไทย ผู้แทนจีนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับถ้อยคำบางประการในข้อมติและข้อให้แก้ไข โดยระบุว่าจะเสนอความเห็นเพิ่มเติมในการอภิปรายทั่วไป ซึ่งรายงานระบุว่าข้อสงวนของปักกิ่งมีต้นตอมาจากวลีต่างๆ เช่น บังคับใช้แรงงาน จีนมองว่าคำศัพท์นี้มีความเฉพาะเจาะจงมากเกินไป และอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ขณะที่กัมพูชาสนับสนุนจุดยืนของจีน โดยเรียกร้องให้ไทยปรับแนวทางมติไปที่ประเด็นหลักของสหภาพรัฐสภาที่ว่าการป้องปรามป้องกันหลักการด้านมนุษยธรรมในยามวิกฤต แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่อาชญากรรมไซเบอร์โดยเฉพาะ แต่ชาติสมาชิกอื่นๆแสดงความเห็นซึ่งส่วนใหญ่เห็นพ้องกับไทย พร้อมตำหนิกัมพูชาไม่ควรปฏิเสธเนื่องจากปัญหาสแกมเมอร์กระทบทั่วโลก โดยฟิลิปปินส์เรียกร้องให้กัมพูชาตระหนักถึงความเร่งด่วนของประเด็นนี้ พร้อมเตือนไม่ให้เพิกเฉยต่อปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทุกประเทศ มาเลเซียยังสนับสนุนญัตติของไทย โดยสะท้อนถึงความรู้สึกที่ว่ากัมพูชาไม่ควรปฏิเสธข้อเสนอนี้โดยสิ้นเชิง ฉีกหน้ากัมพูชากลางเวทีโลก
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และวอชเชอร์ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์